ครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้บ่าวบึงกาฬจะพาท่านผู้ชมมาชมลู่นะครับลมชมลู่ปั่นจักรยานณบึงสวรรค์อำเภอเมืองบึงกาฬนะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ พี่น้อง ลู่เป็นลู่ปั่นจักรยานนะครับ ที่บ่าวบึงกาฬกำลังเดินอยู่นี่จะเป็นลู่ปั่นจักรยานนะครับ แต่งแต้มสีสันได้สวยงามมากๆครับพี่น้องณริม บึงสวรรค์นะครับ ที่เห็นรถเห็นลาเยอะๆวันนี้ก็จะมีตลาดนะครับ ฝั่งทางด้านขวามือของบ่าวบึงกาฬนี่ก็จะเป็นตลาดของฝั่งโขงนะครับ วันนี้วัน ที่ตลาดมีตลาดนะครับ ตลาดของฝั่งโขงนะครับ แต่งแต้มสีสันได้สวยงามนะครับ เหมาะสำหรับปั่นจักรยานยามเย็นๆออกกำลังกายนะครับ เห็น พื้นที่สวยงามเลยบ่าวบึงกาฬก็เลยเอาภาพนี้มาฝากแฟนคลับได้ชมกัน ลู่ข้างล่าง ก็จะเป็นลู่ สองข้างสองอันแล้วนะครับท่านผู้ชมข้างล่างสุดก็จะเป็นลู่คนเดินริมน้ำแล้วเนาะ แต่พอขึ้นมาข้างบนจะเป็นลู่สำหรับคนวิ่งนะครับสำหรับอาลู่ที่บ่าวบึงกาฬยืนอยู่นี้จะเป็นลู่ของ คนปั่นจักรยานนะครับสามลู่เลยนะครับสามลู่ อย่ารอบบึงสาคามเลยครับท่านผู้ชม บึงสวรรค์เลยนะครับ รอบบึงสวรรค์เลย คนก็มาใช้บริการไม่ค่อยเยอะนะครับ เนื่องจากว่าส่วนใหญ่ก็จะพากันไปใช้บริการแถวริมฝั่งโขงมากกว่า แต่อันนี้ก็เป็น วิวทิวทัศน์อันสวยงามนะครับ ยามเย็นๆมันปั่นจักรยานเล่นหรือเดินเล่นก็ ออกกำลังกายก็ สวยงามมากๆครับ คนก็คงไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ โอ้แล้ว แต่ว่าบรรยากาศนี้นะครับ พื้นที่เหมาะมากๆเลยสำหรับเดินและวิ่ง แล้วก็ปั่นจักรยานนะครับ ริมฝั่งน้ำ บึงสวรรค์นะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ทางเทศบาลเขาปรับพื้นที่ได้เหมาะสม แต่ก่อนตรงนี้จะเป็นที่รถวิ่งนะ แต่ต่อมาต่อไปถึงนี้ก็ไม่ให้วิ่งแล้วตรงนี้นะครับท่านผู้ชม ให้ รถจักรยานอย่างเดียว ไว้ปั่นเล่นออกกำลังกายยามเย็นๆนะครับ ลองดูนะครับท่านผู้ชมถ้าอยากจะมาลองปั่นจักรยานยามเย็นก็ลอง มาปั่นสำหรับบึง ริมฝั่งโขงก็ไม่เหมาะเท่าไหร่สำหรับการปั่นจักรยานนะแต่ตรงนี้จะเหมาะมากกว่านะครับ ปั่นไปกินลมชมวิวไปโอ้ สม สุขสบายนะครับ สวยงามครับลู่ปั่นจักรยานข้างล่างก็จะเป็นอย่างที่บ่าวสมบัติได้พูดนั่นแหละเบิงการได้พูดนั่นแหละจะเป็นลู่ ลู่แรกก็จะเป็นลู่ไว้สำหรับคนวิ่งนะครับลู่ใกล้ๆกับน้ำ ก็ไว้สำหรับคนเดิน เดินนะครับ ใกล้ๆกับน้ำไปวิ่งเดี๋ยวไป <laughs> วิ่งลงน้ำก็ไม่ไหวเดี๋ยวก็เลยแต่งตั้งเติม ทำให้เป็นลู่ริมน้ำก็เป็นที่เดินนะครับต่อมาก็จะเป็นที่วิ่ง มาข้างบนตรงนี้ก็จะเป็นให้ที่เป็นที่ปั่นจักรยานนะครับท่านผู้ชม ก็มีสนามกีฬาเล็กๆนะครับจะเป็นสนามอะไร เตะปักตะกร้อนะครับ เตะปักกันแหละ ถ้าอยากจะมาเล่นก็มาเล่นได้นะครับมีเพื่อนมีฝูงมาเล่นเป็นทีมก็เล่นได้นะครับ เดินเล่น ยามเย็นๆณบึงสวรรค์นะครับ พาท่านผู้ชม มาชมลู่ ปั่นจักรยานณบึงสวรรค์จังหวัดบึงกาฬว่าอย่างนี้ สวยงามนะครับพื้นที่สวยงามมากๆเลยพื้นที่กว้างใหญ่มากๆสำหรับบึงสวรรค์นะ บึงใหญ่มากๆเลย อันนี้จะเป็นลู่คน คนคนวิ่งนะครับที่บ่าวบึงกาฬเดินอยู่นี่จะเป็นลู่คนวิ่งแล้วลู่ถัดไปก็จะเป็นลู่คนเดินนะครับขึ้นไปข้างบนก็จะเป็นลู่ปั่นจักรยานนะครับ ลู่ก็คือทางเดินทางวิ่งทางปั่นจักรยานนั่นแหละนะครับท่านผู้ชม ชื่อเพราะๆหน่อยก็เลยบอกว่าลู่นะครับ จูงลูกจูงหลานนะครับ มาเดิน กันนะครับอันนี้ ก็คงจะมาจากที่เห็นเห็นนี่ก็คงจะมาจากตลาดนะครับไปซื้อของที่ตลาดสองฝั่งโขงแล้วก็ลองมาเดินดูหรือยังไงนะครับน่าเดินนะครับท่านผู้ชมลองไปเดินดูนะครับ เดี๋ยววันหน้าบ่าวบึงกาฬจะ ไปลองถีบหรือปั่นจักรยานรอบวงรอบบึงสะขามดูว่าจะสวยงามขนาดไหนนะครับอันนี้มาดู ยืน เดินไปก็ไม่ไหวแล้วนะครับเดิน นิดเดียวก็เมื่อยแล้ว วันหลังจะเอาจักรยานแล้วก็เอากล้องมาถ่ายด้วยนะครับปั่นรอบบึงสวรรค์ให้ดูนะครับว่ามันจะสวยงามขนาดไหนนะครับ วันนี้ก็คง ได้แค่มาเดินนะครับ ครับคลิปนี้คงเอาไว้แค่นี้นะครับท่านผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวบึงกาฬด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ